ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันแต่เช้านะครับ อ่ามื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางรัฐบาลไทยนะครับมื้อนี้มาพ้อกันก็เป็นวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมื้อนี้ก็ตรงกับแรมสิบสี่ค่ำนะครับเดือนแปดนะเอามื้อนี้ก็สิมาให้แนวทาง อ่ารัฐบาลไทยนะครับตอนเช้าเนาะ คลิปนี้ต้องย้ำก่อนนะครับว่าบ่แน่อ่าเป็นการ อ่าเชิญชวนให้ การเล่นการพนันนะครับเนาะเป็นแนวทางมึงแค่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับแนวทางรัฐบาลไทยกับบ่หลายตัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ รัฐบาลไทยนะครับเด้อ หกสอง ห้าหนึ่ง ศูนย์แปดนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ส่วนเลขสามตัวนะครับเก้าห้าสอง ศูนย์ ห้าหนึ่ง ตัดเลนสองตัวนำนะครับเด้อเลขสามตัว อ่ะ ตัวตัวเด่นนะครับตัวเด่นมี หกสองกับศูนย์แปดนะ เอา ผู้ใดมักก็จัดได้ครับเด้อผู้ใดขัดก็จังผ่านนะครับเนาะ อ่าคลิปนี้ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันคือเก่าแล้วนะครับเนาะ เอามาบอกให้มึงเป็นแค่ความบันเทิงเท่านั้น จะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเก่านะครับเนาะอ่า วันนี้ก็ขอให้โชคๆหมานๆนะครับเด้อ ขอบคุณครับช่วงบ่ายพุ่นนะครับจังสิให้แนวทางฮานอยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ